หลังจากที่ผลคะแนนโหวตตกต่ำนั้นวันนี้แหละเอาจริง
หมูตัวนี้เก่งนะเนี่ย เต้นไปด้วยอ่านหนังสือไปด้วย
จานหมีสีน้ำตาลนี่มันพันธุ์อะไรอ่ะ
จากการวิเคราะห์แล้วนั้นหมีตัวเนี้ยหมีขั้วโลก
ขั้วโลกเหนือหรือขั้วโลกใต้
ขั้วโลกตะวันออก
น้องเป็ดแอนเฟนวันนี้ครูต้องจีนเรียกนะ ตกใจอะไรทำอะไรผิด
ใครทำอะไรผิดเนาะเนาะเนาะ
เออใช่ใช่
แน่ใจนะพวกเองสองตัว
ให้พูดอีกทีนึง
ไม่มีแล้วครูเขาให้ขึ้นไปเจอที่ไหนอ่ะ
ห้องพักครูอ่ะถามหาคนที่ดีดปอกปากกา
คนที่เขียนสมุดเพื่อน
แล้วก็คนที่เขียนยางลบเพื่อนด้วย
เอ็งพอจะรู้ตัวไหม
เฮ้ยใคร
ตอนกินข้าวเขาไม่พูดกันหรอก
พวกมันยังไม่ยอมรับ
จับตัวได้นะจะจับสับนิ้ว
เป็ดนิ้วหาย
ก็ดีดขึ้นมาดี
อ๋อ
แหม พวกเองทำเหรอ อย่าลืมไปหาครูด้วยนะ
เออรู้แล้ว
อืม ฮะเดี๋ยวจะจัดการให้หมดเลย
ครูเขารู้เรื่องแล้วเหรอ
โอเคโอเค
มีพวกหนูไม่ได้ทำนะ
โอเคนักเรียนมาแล้วเดี๋ยวจะไปสอน นี่พวกเธอไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
โบนัสเป็นคนทำ
โอ้สายแล้วสายแล้วฝากเอาสีกับภาพวาดเนี่ยไปไว้ในห้องหน่อย
ก็นึกว่าเรื่องอะไร
ที่แท้ครูยังไม่รู้
อ่ะเร็วเร็วเร็วสายแล้วค่ะ
ค่ะ
ฝากทีนะคะนางเป็ดแอนเฟนอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เทนนิสและโบนัส
ได้ทีพูดใหญ่เลยนะ
อะไร
เปล่าเปล่าค่ะหนูพูดกับเทนนิสใช่ไหม
ฝากหน่อยนะคะ
อ้วนเสื้อใหม่เหรอ
ใช่ทุนที่ได้มาเราก็ไปซื้อเสื้อบางส่วนใจจริงนะกะว่าจะลดหุ่นแต่มันลดไม่ได้
กินผักสิอ้วน
กินแล้วแต่มันลดไม่ได้
ต้องออกกำลังกาย
ทำได้เหรอเยลลี่ สอนคนอื่นอย่างเดียวอะ
หยุดเรื่องนั้นไว้ จัดการนางเป็ดกับลูกสมุนมันก่อนดีกว่า
ใช่ปากแข็งไม่ยอมรับความจริง
ปล่อยมันไปก่อนวันเนี้ยวันหลังค่อยหาวิธีจัดการมันเรียนหนังสือก่อน
มาแล้ว หน่อยแน่ฮะกล้าแหย่งขนาดนี้เลยเหรอ
วันนี้สองสาวขอทำความดี
หยิบของมาให้เพื่อน
ทำดีอ่ะเขาไม่พูดกันแบบเนี้ยเขาเรียกว่าทำดีเอาหน้า
ถือสีกล่องเดียวทำเป็นเอ็กอาร์
smart dog
อุตตะลูกศิษย์และอาจารย์จะให้อภัยพวกเจ้าไป
ทางนี้
เริ่มเรียนกันได้แล้วนะคะ
สบายเลยนะ ไม่ต้องถืออะไร
ใครพูดอะไร คุณครูไปประชุมมาคิดว่าอู้เหรอคะ
ใช่ ครูส้มจี๊ดค่ะ เทนนิสบอกว่าใช่ค่ะ
เทนนิสเดี๋ยวจะโดนหักคะแนน
เองจะพูดทำไม ชั่วโมงระบายสีฉันต้องชนะอาจารย์
โอ้ยเมื่อไหร่อาจารย์และลูกสมุนจะเงียบสักทีคะ จะได้เริ่มเรียน
ทนฟังมานานแล้วฮะมันยังไง
มีอะไรอ้วน
ไม่มีอะไรครับ
โห นึกว่าจะแก๋ว
ว่ายังไงคะยำโล
เปล่า
ฮะมีอะไร
เก่งกับข้าแค่คนเดียวเท่านั้นแหละ
มาเริ่มเรียนกันค่ะ ชั่วโมงระบายสีการ์ตูนของเด็กยำโร ภาพนี้นะคะ
ออดออดทำไมอ่ะ มันก็สวยดี
อ้าวเด็กชายติน
ขอบคุณครับ
เด็กหญิงปุ๊กกี้
ขอบคุณค่ะ
ลูกสมุน
โบนัสค่ะ
อ้าวคุณเป็ด
เทนนิสค่ะทำไมชอบเรียกชื่อกันผิดเนี่ย
เริ่มระบายได้เลยนะคะ
ค่ะ การ์ตูนเรื่องนี้เคยดูอยู่นะ
มาวาสร้างความปั่นป่วนให้เจ้าหมี
เจ้าหมูตัวเนี้ยก็เป็นเพื่อนของเขา
ทำอะไรเลอะเทอะก็ต้องมาคอยเก็บให้โอ้ยเหมือนนางเป็ดเลย
เหรอข้าไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อน แสดงว่ากำลังเล่านิทานอยู่นะเนี่ย
ใช่ใช่เด็กเลี้ยงเป็ดอะ
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเป็ดอยู่4 ตัวเฮ้ย
นักเรียนอยากให้ระบายรูปอะไรคอมเมนต์บอกครูส้มจี๊ดได้นะคะ
หมูตัวนี้เก่งนะเนี่ยเต้นไปด้วยอ่านหนังสือไปด้วย
มันทำอะไรได้เยอะกว่าหมูบางตัวอีกนะ
เอ็งพูดถึงใครอ่ะ
พูดถึงนางเป็ด
แล้วไป
ยำโลไม่รู้จริงๆเหรอมันหลอกว่านะเฮ้ย
รู้แล้วคิดว่าข้าโง่เหรอเดี๋ยวรอจัดการมันทีเดียว
ถ้าปุกกี้เป็นหมีตัวนี้นะปวดหัวแน่ๆเลย
จานหมีสีน้ำตาลนี่มันพันธุ์อะไรอ่ะ
คอเคล็ดก่อนนะ
นอนตกหมอนเหรอจาน
โอ้ยไม่ได้คอเคล็ดคอคิด
แล้วทำไมไม่พูดให้ชัดอ่ะคอเค้กคอเค้ก
จากการวิเคราะห์แล้วนั้นหมีตัวเนี้ยหมีขั้วโลก
ขั้วโลกเหนือหรือขั้วโลกใต้
ขั้วโลกตะวันออก
ผ่าน
เอลดัก
มีละ จังช้าไปเจ้าหนู
ไม่ช้าหรอกเต็มหน้าข้าเลยเนี่ย
พูดมาได้หมีขั้วโลกตะวันออก บ้านเองมีไง
มี
มีจริงเหรอจ๊ะ
โอ้ยกวนประสาทมันเฉยๆ เองนี่ก็ซื่อบื้อ
เชิญพวกคุณเถียงกันไปเถอะนะคะ
หลังจากที่ผลคะแนนโหวตตกต่ำนั้นวันนี้แหละเอาจริง
อ้วน ปุกกี้ให้ที่สองก็แล้วกัน เพราะที่หนึ่งอยู่ตรงนี้
พูดเป็นเรื่องตลกเรื่องระบายสีเอวนิดไม่เคยพลาด
จานสรุปหมีตัวเนี่ยชื่ออะไร
เอาฮาหรือเอาความรู้
เอาฮา
หมีแพนด้า
ถ้าความรู้อ่ะ
หมีกริซลี่
ลูกศิษย์กับอาจารย์เนี่ย ตลกทั้งวัน
ตลกไร้สาระ
พูดอะไรอ่ะอ้วน
เปล่า
อ้วนดูนี่ระบายหมูเสร็จแล้ว
ตอนนี้เราไล่สีผมอยู่
ปุกกี้ยังไม่ไปไหนเลย อยู่ตรงหมีเนี่ย
อ่อนด้อยประสบการณ์เป็นงี้แหละ
ชัวร์นะจานหมีตัวนี้กริซลี่
มันเป็นอะไรนักหนา เป็นสัตว์เลี้ยงบ้านยังไง
กำลังมองหาอยู่อยากเลี้ยงสักตัว แถวเจเจมีป้า
มี
มีหมี
ไม่ใช่กระรอก
เห็นยำโรระบายตัวนั้นหิวข้าวผัดเลย
ข้าวผัดไก่ไม่ใช่ข้าวผัดกุ้งไม่ใช่แล้วข้าวผัดอะไรอ่ะ
ข้าวผัดหมู
นี่มันโรงเรียนตลกคาเฟ่ชัด
บูลลี่ชอบบูลลี่กันใหญ่
ก็บอกหิวข้าวผัดยังไม่ได้พูดอะไรเลย 70% แล้วนะครับ
ๆ โหอ้วนรายละเอียดไม่มีอะไรเลยอ่ะ มีแต่ตัวคน
ของจริงอะนะเขาไม่พูดบ่นอะไรมากหรอกได้แบบไหนก็ทำไป
ยังไม่ไปไหนเลย อยู่แต่มี
ของพี่จะเสร็จแล้วนะน้อง
อะไรยำโลจะเสร็จแล้วเหมือนกัน
โอ้ย แค่ฉันวางหนังสือก็เครียดแล้ว
เจ้าสิเครียดเฮ็ดหยังมันเป็นงาน
แม่นแล้วสู
เร่ง speed แล้ว
อ้าวเร่งมือกันหน่อยนะคะ จะหมดเวลาแล้ว
ค่ะ ของอาจารย์ใกล้เสร็จแล้วนะลูกศิษย์
ก็ไม่รีบไง ต้องการความสวยเข้าใจ
เสร็จแล้วนะครับเพื่อน
เสร็จแล้วเหมือนกันอ้วน วันนี้เอวนิดเบอร์2
ๆ เสร็จแล้ววุ้ยนางเป็ด ช้าไปต่อย
เฮ้ยทำไมปุกกี้ช้าอยู่คนเดียวอ่ะ
ใครบอกเองข้าก็ยังไม่เสร็จเนี่ย เสร็จแล้วเจ้า
สรุปเองเป็นคนภาคไหนอะ
ข้าไปภาคไหนก็เป็นคนเหมือนกันแหละ
เสร็จยังเนี่ยปุกกี้จะไปกินข้าว
ยำโลเพิ่งกินมาแบบๆหิวอีกแล้วเหรอ
เออวัยกำลังโต
เสร็จแล้ว
ช้าแต่ชัวร์เจ้าหนูเยลลี่
เสร็จเองก็ไปส่งสิ
คนสุดท้ายตลอดเลยนะคะ
ค่ะ
ฮะว่ายังไงนะคะน้องๆ อ๋อ เห็นกันไม่ชัด เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันอีกรอบนึงเลยค่ะะ
ฝากผลงานด้วยนะครับเพื่อนๆ
ฝากอะไรเจ้าอ้วน อย่าลืมโหวตของเอลนิดกันเหมือนเดิมนะคะ FC
หลบไป เอ็งหิวไก่เหรอ
FC เว้ยไม่ใช่แค่ FC
โหวตของ JL โรด้วยนะจำเอาไว้
โหวตโหวตโหวต พูดแบบนี้ใครเขาจะไปให้ ต้องขอคะแนนดีๆแบบนี้เด้อค่ะเด้อ โหวตให้คอยด้วยเด้อจ้า ขอ10เลยเด้อ
ไปเล่นกองทรายตรงนู้นไป
มันมีเหรอ ยังไม่สงกรานต์เลย
อย่าลืมโหวตให้ปุ๊กกี้ด้วยนะคะทุกๆคน เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรอ่ะ
มันเมื่อยมือดูสิดำเลยแค่นี้ละค่ะโหวตด้วย
แล้วทำไมต้องไล่เพื่อนข้าไปเล่นกองทรายอ่ะ
นั่นดิ
พวกเองอะไม่รู้จักประเพณีของไทยเหรอสงกรานต์อะขนทรายเข้าวัด
ที่ทะเลมีเพียบเลย
ใช่
รออะไรอาจารย์ไปตักดิ ไปดิ ไปตักทราย
เอ็งจะไปตักตอนนี้นะ
เออเดี๋ยวทรายหมด
อ้าวจะไปไหนกันท่านผู้ชมชอบของใครคะแนนเต็ม10โหวตได้เลยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะครับ
เอ็งไม่ไปตักทรายเหรอ
ไม่มีตังค่ารถไฟค่ะ